สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ FLAVOR LIBRARY ห้องสมุดแห่งความหอมนั่นเองนะครับและในวันนี้จะชวนมาทำเมนูขนมหวานที่สุดแสนจะนุ่มลิ้นน่าลิ้มลองนั่นก็คือ caramel custard โดยใช้ FLAVOR LIBRARY กลิ่น Premium Vanilla Bean Flavor นั่นเองนะครับซึ่งกลิ่น Premium Vanilla Bean Flavor นี้นะครับจะให้โปรไฟล์กลิ่นหอมธรรมชาติจากเมล็ดในฝักวานิลาหรือ Vanilla Bean Profile ซึ่งสามารถใช้สร้างเมนูขนมอบและอื่นๆอีกมากมาย Premium Vanilla Bean Flavor มีอะไรมากกว่าที่คุณเคยสัมผัสนะครับและในส่วนผสมจะมีอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับในส่วนผสมของ caramel จะมีน้ำตาลน้ำเปล่า และในส่วนผสมของ custard จะมีนมสดรสจืด ไข่แดงแผ่นเจลาติน น้ำตาลและ FLAVOR LIBRARY กลิ่น Premium Vanilla Bean ครับ อันดับแรกเริ่มที่แช่แผ่นเจลาตินในน้ำเย็นก่อนเลยนะครับ จากนั้นพักทิ้งไว้ครับ และเรามาเริ่มทำในส่วนของ caramel กันเลยนะครับใส่น้ำตาลลงไป ตามด้วยน้ำเปล่าครับ จากนั้นตั้งด้วยไฟอ่อนครับในขั้นตอนนี้นะครับเราจะต้มน้ำตาลไปเรื่อยๆจนกว่าเกิดเป็น caramelize นะครับหรือว่าเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนั่นเองนะครับอย่าคนนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยน้ำตาลเนี่ยจะตกผลึกได้นะครับ ให้ใช้วิธีหมุนกระทะแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวพอน้ำตาลเราได้สีที่ต้องการเนี่ยเดี๋ยวเราจะช็อกด้วยน้ำเปล่านะครับ ขั้นตอนนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับน้ำตาลเนี่ยอาจจะกระเด็นใส่เราแล้วเกิดอันตรายได้นะครับ ต่อไปเราจะคูลดาวน์น้ำตาลด้วยน้ำเปล่านะครับ นำพิมพ์ที่เตรียมไว้มานะครับเท caramel ของเราลงไปได้เลยครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยนำพิมพ์พักไว้ครับ ต่อมาเราจะมาทำในส่วนของ custard กันนะครับเริ่มที่ใส่น้ำตาลลงไปครับ ตามด้วยไข่แดงครับ ใช้ตะกร้อมือ คนให้เข้ากันครับ และต่อไปนะครับตามด้วยนมสดรสจืดครับใส่ลงไป ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะตั้ง custard เนี่ยด้วยไฟอ่อนนะครับ พอน้ำตาลละลายแล้วนะครับปิดไฟลงครับและใส่แผ่นเจลาตินที่เตรียมไว้ลงไปได้เลยครับ แผ่นเจลาตินบีบน้ำให้ออกให้หมดเลยนะครับ และเพื่อให้ custard ของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมหวานน่ารับประทานและไม่มีกลิ่นคาวของไข่นะครับใส่ FLAVOR LIBRARY กลิ่น Premium Vanilla Bean ลงไปครับ ใส่เพียงเล็กน้อยกลิ่นก็หอมฟุ้งน่ารับประทานแล้วนะครับ คนให้เข้ากัน และเพื่อให้ custard มีเนื้อเนียนสวยเดี๋ยวเราจะนำไปกรองนะครับ และนำมาเทใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้นะครับ เทลงไปเลย นำไปแช่ในตู้เย็น 1-2 ชั่วโมง หรือจนกว่าจะเซ็ตตัวนะครับ และนี่นะครับ caramel custard ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนำไปคว่ำใส่จานและจัดเสิร์ฟได้ตามใจชอบได้เลยนะครับ และนี่นะครับ caramel custard ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตชิมเลยนะครับ รสชาติหวานหอมอร่อยมากครับ และไม่มีกลิ่นคาวของไข่เลย เพราะเรามีตัวช่วยที่สำคัญนั่นก็คือ FLAVOR Library กลิ่น Premium Vanilla Bean นั่นเองนะครับ และไม่ว่าจะเป็นเมนูคาว หวานก็สามารถรังสรรค์ได้ตามใจคุณเลยนะครับ และสามารถติดตามพวกเราได้ที่ www.flavorlibrary.net Line @flavorlibrary IG flavorlibrary_official ครับ นวัตกรรมใหม่ที่ chef ต้องใช้วางใจ Flavor Library ดีจริงๆ พี่การันตีครับ และคลิปหน้าจะเป็นกลิ่นอะไรนั้น ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ